สวัสดีครับ ผมนายพิชญา สิริโภคาสาธุกิจครับ รหัสนักศึกษา บี หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หก สอง ครับ ระบบย่อยเป็นระบบห้องพักครับ สิ่งที่ทำไปแล้วคือ Product Backlog ครับ Business Use Case แล้วก็ System Use Case ครับ สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือ Activity Diagram ครับ กับหน้า ยู ไอ ครับ ปัญหาที่พบก็ไม่มีปัญหาครับ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาว Siriwan Phankokkruad ค่ะ รหัสนักศึกษา บี หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง ค่ะเอ่อระบบย่อยก็คือระบบจองห้องพักค่ะเอ่อสิ่งที่ทำไปแล้วนะคะ ก็คือเขียนเป้าหมายของการ release แล้วค่ะ แล้วก็เอา user story ลงไปไว้ใน product backlog ใน GitHub เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็สิ่งที่ทำต่อไปก็คือทำ diagram ให้ครบค่ะ ทำ business use case แล้วก็ system use case activity diagram ค่ะ ส่วนปัญหาที่พบก็คือมีการบ้านในรายวิชาอื่นเยอะค่ะ ก็เลยไม่มีเวลามานั่งทำการบ้านนี้ให้เสร็จครบถ้วนโดยเร็วค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายอภิสิทธิ์พานิชชำนาญกุลครับ รหัส บี หก สอง หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ สี่ ครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมได้ทำการเขียนเป้าหมายในการ release นะครับ แล้วก็ทำเอ่อเขาเรียกว่า Product Product Backlog ครับ แล้วก็ได้ร่างคร่าวๆเกี่ยวกับ Business Use Case ไว้แล้ว ส่วนสัปดาห์ถัดไปอ่ะที่ต้องทำผมคิดว่าน่าจะเหลือ System Use Case System Activity Diagram ครับเอ่อปัญหาในการทำงานก็คือช่วงนี้เป็นช่วงใกล้หยุดปีใหม่ครับ อาจารย์ในแต่ละวิชาให้งานมาเยอะมากจนทำให้ทำงานแทบไม่ทันเลยครับครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายธนากรเจนชัย รหัส บี หก สอง หนึ่ง สี่ เก้า สี่ สี่ ครับ ครับ ระบบย่อยก็คือระบบเช็คอินครับ ส่วนสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ทำในส่วนของ Product Backlog ครับนำ User Story ไปใส่ใน GitHub ครับ แล้วก็ได้เขียนเป้าหมายการ Release ครับ แล้วก็สัปดาห์ถัดมาจะทำในส่วนของอ่า Business Use Case System Use Case แล้วก็ System Activity Diagram ครับ ส่วนปัญหาที่พบก็คืออ่าช่วงนี้อาจารย์สั่งงานเยอะครับเลยทำให้งานเสร็จไม่ตามเป้าหมายครับ
สวัสดีครับผม บี หก สอง หนึ่ง ห้า สอง เก้า สามนายอมรินทร์เกษมพงศ์ครับ ระบบย่อยเป็นระบบเช็คเอาท์ครับ สิ่งที่ทำไปแล้วคือ อ่านำ User Story ลง Product Backlog ครับ แล้วก็ทำอ่า System Use Case และ Business Use Case เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนสิ่งสิ่งที่จะทำต่อไปคือทำ System Activity Diagram แล้วก็อ่าร่างเป้าหมาย Release ครับผม ส่วนปัญหาที่พบคือฉีดวัคซีนมารู้สึกเพลียๆหน่อยเลยทำให้งานออกมาล่าช้าครับผม
เอ่อสวัสดีครับ ผมนายชินวัฒน์ชื่นมณี รหัสนักศึกษา บี ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เก้า สอง หนึ่ง ครับ ระบบย่อยคือระบบแจ้งทำความสะอาดห้องพักครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาได้ทำได้ได้เอา user story ใส่ใน Product Backlog ใน GitHub เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้กลับไปศึกษาโปรเจกต์ตัวเดิมเพื่อเพิ่มความเข้าใจครับ สัปดาห์ต่อไปสิ่งที่จะทำนะครับ คือทำ Business Use Case System Use Case แล้วก็ System Activity Diagram ครับ ปัญหาในตอนนี้คือทำงานพาร์ทไทม์ช่วงดึกครับ อาจทำให้ไม่มีเวลาศึกษาเอ่อเพียงพอครับ